ดมินป้องนะครับ ลูกชายของอาจารย์สุทัสสาอ่อนค้อมครับ พอดีว่าผมมาบ้านที่กรุงเทพก่อนหน้านี้อยู่กับคุณแม่ที่สระบุรีมาตลอดนะครับ แล้วพอดีกลับมาแล้วมาเจอ หนังสือหลวงพ่ออยู่คู่วัดอัมพวันครับผม เหลืออีกประมาณพอสมควรเลย รู้สึกโชคดีมากที่แบบหลายคนที่ยังไม่ได้แล้ว กลับมาเจอครับ <laughs> เนี่ยครับ ก็เดี๋ยว สำหรับโพสต์นี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ ลงรายละเอียด เดี๋ยวรอแอดมินเพอร์มาที่กรุงเทพก่อนนะครับ เดี๋ยวพอแอดมินเพอร์มากรุงเทพผมจะให้แอดมินเพอร์ นำหนังสือนี้ขึ้นไปแล้วก็ พร้อมจะส่งให้กับทุกท่าน คราวนี้ห้ามพลาดแล้วนะครับ ในห้องนี้ หมดแล้วหมดเลยนะครับ รอบนี้ผมไม่แน่ใจว่าเหลืออีกกี่เล่ม แล้วเดี๋ยวผมจะให้คนมาเอาออกไป แล้วก็ให้แอดมินเพอร์นำไปดูแลในส่วนนี้ต่อนะครับผม ก็ยินดีกับทุกท่านด้วย แล้วก็ขอให้บอกต่อกันสำหรับคนที่ ทักมานะครับผม สำหรับคนที่ทักมาแล้วต้องการแล้วหนังสือไม่มีนะครับ นี่กลับมาเจอโชคดีมากๆ แล้วนี่เป็นครั้งสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับ ยังไงขอให้ทุกท่านที่ต้องการหนังสือเล่มนี้ได้มา พบเห็นโพสต์นี้นะครับ ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ